เกือบจะหมดแล้วครับอีก2ชุดก็หมดแล้ว
เอาชุด 30ครับ
ครับผมได้เลยครับ
30 บาทก็มีเหรอ
30 บาทมีครับแต่ได้10ไม้
เอา30ก็พอครับ30 ก็พอ
โอเค
เนาะคงเราคงไม่กินเยอะหรอกเนาะ
30ก็ได้
อ๋อนี่คือปิ้งมันเรียบร้อยแล้ว
ปิ้งไว้ตะกี้นะครับเพิ่งเก็บเตาตะกี้นี่
โอเค
เพิ่งเก็บเตาตะกี้
นี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านแม่แต๋วครับ
ป้าแต๋วหมูสะเต๊ะ
ป้าแต๋วหมูสะเต๊ะ
เจ้าเก่าชุดละ30 40
ใช่
แต่เดิมขายอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช้ตรงนี้ครับ30 กว่าปีแล้ว
ตรงนี้นี่ที่เขาเรียกว่าที่ไหนเผื่อคนต่างจังหวัดมาจะได้มาถูก
อ๋อนี่เขาเรียกว่าไอ้นะเดี๋ยว อ่า หนองเส่งหนองเส่ง
หนองเส้ง
ร้านบ้านหนองเส่ง
บ้านหนองเส้ง
ใช่
อำเภออะไรอำเภอเมือง
อำเภอเมือง หนองเส่ง
อันนี้ด้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ขายลูกชิ้น
ลูกชิ้น
<laughs> ลูกชิ้นทอด
ผมหยิบไปได้เลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวยังเอาแตงไหม
อ๋อ ครับ
หยิบได้เลย30
โอเค
ครับ
โอเคฝาก วางที่โต๊ะ
ก็ได้
พี่จ่ายตังค์โอเค ครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บนึงนะ
ครับ ครับ เอไอ้นั้นนั่งตัวไหนเนาะสามที่สามตะกี้นี่ มาจากไหนครับนี่
ขอนแก่นครับ
อ๋อขอนแก่นบ้านอยู่ขอนแก่นได้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มาเรียนที่นี่หรือมาเที่ยวหรือมา
มาเที่ยวมาเที่ยว
เที่ยวแล้วกลับเมื่อไหร่